สัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท
บัดนี้จะกล่าวเท่าพญานาคหมดจลิน บำเพ็ญทรงศีลโยสโบกขรณีมหานาที สิริชมอันงดงาม มีความเลื่อมใสในพระสิริวิลาส เล็งเห็นโอกาสรัศมีพุทธองค์ดำรงพระธรรม ใต้ต้นจิกริมฝั่งนาที บังเกิดมีพายุฝนอันแห้งกล้า นานเจ็ดเพลาในการละบัดนานหยาดฝนลงพัน ต้ององค์ทหารพระโคดม บาดนี้ อาริยมัดแมนพุทธบาทธุลีก่อนมุนินทรนาโท โลกลือดังสถาน อาภิวันธนาการไหวจอมธรรมพุทโธเทศเหนือเกตเก้าพระธรรมเจ้ายอ
พุทธรูเป
พุทธรูเป
ปะมาเทนะ
ปะมาเทนะ
ทวารตเย
ทวารตเย
นัตตกัง
นักตัง
สัพพัง
สัพพัง
อัปปราทัง
อปาราพัง
ธรรมทุโนพันเต
ธรรมทุโนพันเต
กาสะ
โอกาสะ
ธรรมามะพันเต
ธรรมามะพันเต
สาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
ขามอง
ติงผู้ข้าหมอง
เขามาเหยียบเจดีย์แก้ว
เข้ามาเหยียบเจดีย์แก้ว
ขาเหยียบแล้ว
ผู้ข้าเหยียบแล้ว
จะได้เป็นบาปเป็นกรรม
อย่าได้เป็นบาปเป็นกรรม
พระสู่ข้าไป
พระสู่ข้าไป
พระวินัยพระยาง
พระวินัยพระยาง
นิพพานะ
นิพพานะ
ปัจจโยโหตุ
ปัจจโยโหตุ
สาธุ
สาธุ
ยกยกยกงานไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ยกขึ้นเนื้อศีรษะก่อน สาธุอัจเจยังอัจเจโยโนโตโสขามามะขามามะ ผู้ข้าขอคารวะคารวะต่อหน้าคุณพระพุทธต่อหน้าคุณพระธรรมต่อหน้าคุณพระสงฆ์ต่อหน้าคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ต่อหน้าก็ดี รับหลังก็ดีเจตนาก็ดีไม่ได้เจตนาก็ดีพลาดพลั้งแล้วก็ดีไม่ได้พลาดพลั้งก็ดีขอเพื่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทพดาอาหารทั้งหลายจงได้อโหสิกรรมโปรดอโหสิกรรมยกโทษอันล่วงเกินด้วยกายด้วยวาจาทั้งต่อหน้าและหลังก็ดีจงจะได้เป็นสัตว์ตังยังบาปเวลังยังเบียดแก่หมู่ผงพานทั้งหลาย หมู่ผงพานทั้งหลายปรารถนาหาอย่างทุกสามประการมีนิพพานเป็นที่ย้อยจงจะได้ค่อยแค่ไปไกลจงได้นะปัจจโยปัจจโยนะปัจจุบันนังโอนตุสา
สาธุ สาธุ สาธุ
เสด็จมาอยู่กำทั้งวัดผู้ต้องมอน องค์พ่อมาโปรดภัยทั้งลูกหลานอยู่แทนอ ให้องค์พ่อหับหูสิโบสาพ่อสุยาม แทนอ โอนอท่านเอ๋ยโอเดท่านผู้ฟังเอ๋ย ขั้นได้ยินเสียงลำหองลำเห่าลูกหลานเฮาถวยถวายดี ผ้ากะลำไหลหลาย ถวยไทยแด่องค์พอ สิบลำไม่สาวลำไม่มีปั่นหางไม่ดู สิบคนโซ สาวคนโซมีปั่นพอโมดจะเล่น แท่นอ